คณิตศาสตร์พื้นฐานม. 4/4 4/5 4/6 แล้วก็ 4/7 วันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดในเรื่องการจัดหมู่ของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมด จะเป็นแบบฝึกหัดที่ 3.3 อยู่ในหน้า 106 ในคาบเรียนนี้เราก็จะทำกัน 3 ข้อ เดี๋ยวนักเรียนก็ฟังอธิบาย ทุกข้อก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยลงมือทำลงในสมุด นะคะสำหรับในข้อที่ 1 เนี่ย โจทย์เขาบอกว่า นักเรียนมีอยู่ 8 คน ครูไม่อ่านโจทย์นะคะ สรุปให้ฟังว่านักเรียนมีอยู่ 8 คน ต้องการเลือกตัวแทนนักเรียนออกมา 5 คน แต่เวลาเราเขียนเนี่ยนักเรียนดูดีนะคะ เราจะเริ่มต้นจากเราทำอะไร เราทำอะไรคะ เราเลือกตัวแทนนักเรียน 5 คน จากอะไร ก็จากนักเรียน ทั้งหมด กี่คนนะเลือกอะไร จากอะไร เลือกอะไรเป็นจำนวนเท่าไหร่ จากอะไรเป็นจำนวนเท่าไหร่ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้สูตรการจัดหมู่ มี 8 เลือกมาครั้งละ 5 คน ตามสูตรสัญลักษณ์นี้คือการจัดหมู่ เขานิยมใช้ตัวนี้มากกว่าตัว C นะคะ การจัดหมู่ก็จะแทนค่าไปก็เป็น8 factorial หารด้วย8ลบ5 factorial คูณอีก5 factorial นักเรียนคิดตรงนี้ก่อน8ลบ5 factorial ก็จะเหลือ3 factorial นะคะหรือถ้าเผื่อนักเรียนคล่องๆแล้วก็อาจจะข้ามบรรทัดนี้มาที่นี่เลยก็ได้ นะมาที่นี่เลยก็ได้สังเกตว่าถ้าเป็นการจัดหมู่เนี่ยข้างล่างค่ะจำนวน2จำนวนนี้บวกกันต้องเท่ากับข้างบน นะเสร็จแล้วนักเรียนก็แตก8 fac ค่ะ8แต่เราก็แตกเป็น8คูณ7คูณ6คูณ5 fac ทำไมเราหยุดแค่นี้เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าข้างล่างมันมีอยู่5 fac เพื่อที่จะได้ตัดกันได้ไงคะ8 fac เราก็เลยหยุดอยู่ที่5 fac จากนั้นดูข้างล่างค่ะเราก็แตก3 fac เป็น3คูณ2คูณ1แล้วก็5 fac นักเรียนจะพบว่าคู่นี้ตัดกันได้นะคะ5 fac กับ5 fac ตัดกันไป แล้วก็3คูณ2ได้6ตัดกับ6ตัวนี้ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเหลือว่า8คูณ7เท่ากับ56วิธี อันนี้ก็ใช้สูตรตรงๆเลยในข้อ1ค่ะเลือกนักเรียน5คนจาก8คนใช้สูตรการจัดหมู่ ต่อไปในข้อที่2ข้อที่2นี้ มันมีข้อสอบ6ข้อ เป็นข้อสอบอัตนัย6ข้อ เลือก ทำ4ข้อนั้นเวลาเขียน จำเทคนิคการเขียนไว้นะคะ เลือกอะไรจำนวนวิธีเลือกทำข้อสอบอัตนัยก็ล้อโจทย์ไป เลือกวิธีจำนวนอะไรจำนวนวิธีเลือกทำอะไรเลือกทำข้อสอบอัตนัยกี่ข้อ4ข้อจากข้อสอบทั้งหมดกี่ข้อข้อสอบทั้งหมดมี6ข้อ นะคะเลือกทำ4จาก6งั้นก็เข้าสู่การจัดหมู่อีกแล้ว มี6ข้อเลือกทำแค่4ข้อ นะคะนะเลือกทำ4ข้อสมมตินักเรียนเลือกข้อ1 2 3 4เรียงลำดับไม่สำคัญ1 2 3 4ไม่ว่าจะยังไงก็ตามมันก็คือ1 2 3 4นะคะไม่ว่าเรียนจะทำข้อ4ก่อนหรือทำข้อ3ก่อนมันก็คือ1 2 3 4นั้นสังเกตดีๆเมื่อไหร่เป็นการจัดหมู่เมื่อไหร่เรียงลำดับนะคะแบบฝึกหัดข้อนี้จัดหมู่เพราะฉะนั้นก็เป็น6 factorial หารด้วย6ลบ4 fac คูณกับ4 fac 6ลบ4ก็จะเหลือ2นักเรียนสังเกตว่า2ตัวนี้บวกกันต้องได้6นะคะ เพราะฉะนั้น ค่ะ เราก็แตกออกมา6 fac ก็แตกมาเป็น6คูณ5คูณ4 fac เพราะว่าข้างล่างมันมี4 fac จะได้ตัดกันได้ นะคะแตกมาให้พอกับที่จะตัดกับข้างล่างได้นะคะจากนั้น2 fac 2 fac หนูก็แตกมาเป็น2คูณ1นะจากนั้น2กับ6ก็ตัดกันได้ นะคะ6ก็จะเหลือ3 3คูณ5ก็ได้15วิธีด้วยกัน ต่อไปข้อที่3ค่ะวันนี้เราจะทำ3ข้อนะคะในข้อที่3ข้อนี้ดีๆลูกเขาบอกว่า เราจะเลือกกรรมการ9คน กรรมการ9คน ดูโจทย์รอก็ได้นะคะเราจะเลือกกรรมการ9คน ซึ่งใน9คนนี้จะเป็นผู้ชาย5และก็ผู้หญิง4ผู้ชาย5ผู้หญิง4เลือกกรรมการ9คนซึ่งประกอบด้วยผู้ชาย5และผู้หญิง4จากอะไร เห็นไหม คำสั่งวิธีทำนะเวลาเรียนเขียนก็วิธีทำจำนวนวิธีเลือกอะไรเลือกกรรมการกี่คน9คน ใน9คนนี้ประกอบเป็นใครบ้างก็ประกอบด้วยผู้ชาย5ผู้หญิง4อันนี้มี2เพศนะคะข้ออื่นมันมีอย่างเดียวจากใครจากผู้สมัครที่เป็นผู้ชาย20ผู้หญิง15นะคะเพราะฉะนั้นเลือกผู้ชายเลือกผู้หญิงมันก็เลยต้องเป็น2ขั้นตอน นะคะเลือก9คนแต่ใน9คนนี้แบ่งออกเป็น2เพศค่ะชาย5หญิง4ดังนั้นก็จะเป็น2ขั้นตอนนะคะขั้นตอนที่1เลือกกรรมการที่เป็นนักเรียนชาย เห็นไหมเลือกอะไรเลือกกรรมการกี่คนล่ะ5คนจากกี่คนจาก20คน นะคะเลือกกรรมการที่เป็นผู้ชาย 5 คนจากผู้สมัครที่เป็นชาย 20 คนก็เป็นการจัดหมู่เหมือนกัน เข้าสูตรว่า 20 คูณ 5 นะคะอาจจะยังไม่คูณหรือจะคูณออกมาเลยแล้วแต่นะคะหรือมาคิดข้างหลังนี้ก็ได้แล้วแต่นะคะพอขั้นตอนที่ 2 เลือกผู้ชายเสร็จเราก็มาเลือกผู้หญิงค่ะ นะเลือกอะไรคะเลือกกรรมการที่เป็นอะไรที่เป็นผู้หญิงกี่คน 4 คน จากใครจากผู้สมัครที่เป็นผู้หญิง 15 คน เพราะฉะนั้นจำนวนวิธีที่จะเลือกได้ก็ เลือก10มี 15 เลือก 4 นะคะเลือกขั้นตอนที่ 1 เสร็จ เลือกขั้นตอนที่ 2 เสร็จ เป็นการทำงานที่ต่อเนื่องกัน เพราะฉะนั้นเราใช้หลักการคูณ เห็นไหมคะในโจทย์ 1 ข้อไม่ได้ทำแค่เพียงวิธีเดียว เพราะฉะนั้นใช้สูตรจัดหมู่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้องใช้หลักการคูณนะคะนำขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 มาคูณกันนะนักเรียนก็แตกไปนะคะ 20 เลือก 5 ก็ได้ 20 คูณ 15 แฟกคูณ 5 แฟก คูณด้วยอันนี้ 15 เลือก 4 ก็ 15 แฟกหารด้วย 15 แฟก 4 แฟกแล้วก็ตัดออกมาตามตัวเลขนี้นะคะนักเรียนก็ตัด 20 หนูก็แตกนะคะ20 19 18 17 16 แล้วก็ 15 แฟกเพราะข้างล่างมี 15 แฟกอยู่ใช่ไหมก็ตัด ข้างล่างก็ 5 4 3 2 1 คูณแล้วก็ตัดเลขกันออกมานะคะใช้เครื่องเลขช่วย 15 แฟกก็เป็น 15 14 13 12 11 แฟกตัวสุดท้ายนี้คือ 11 แฟกนะคะ เพราะว่าเรามี 11 แฟกอยู่ข้างล่าง เราก็เลยแตกข้างบนถึง 11 แฟกจะได้ตัด ส่วน 4 แฟกหนูก็แตก4คูณ3คูณ2คูณ1แล้วก็ตัดตัวเลขกันนะคะตรงนี้ใช้เครื่องคิดเลขช่วยได้ค่ะ จำนวนวิธีทั้งหมดนะ21,162,960 วิธี ซึ่งเยอะมาก อ้าวโอเคเพราะฉะนั้นในคาบเรียนนี้นะคะ เมื่อนักเรียนฟังจบแล้วก็ขึ้นไปทำแบบฝึกหัด ทบทวนค่ะ แบบฝึกหัดที่ 3.3 อยู่ในหน้า 106 นะข้อ 1 ข้อ 1 ขั้นตอนเดียวค่ะ ข้อที่ 2 ก็ขั้นตอนเดียว แต่พอมาถึงข้อ 3 มันจะเป็น 2 ขั้นตอน เพราะว่าเลือกเพศชายเสร็จก็มาเลือกเพศหญิง หรือนักเรียนจะเริ่มขั้นตอนที่ 1 เลือกเพศหญิงก่อนก็ได้ค่อยมาเลือกเพศชายคำตอบก็จะเท่ากัน โอเคค่ะ ฟังจบแล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดให้เสร็จนะคะ อย่าค้างงาน ทำให้เสร็จภายในคาบค่ะโอเคค่ะ เจอกันในคาบเรียนต่อไป สวัสดีค่ะ